เฮ้ยโอเปียว มึงว่ากูโหดจังวะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกบอส
วันนี้กูมีประชุมด้วย จัดให้กูหน่อยดิ มึงคิดว่าโหดไหม เข้าตาด้วย ยังอีก มึงเรียกกูบอสทำไม
โอเคเลยบอส บอสแต่ผมก็มีมีดนะ
ส่งกูแต่แรกก็จบแล้วไม่ต้องแต่งกูก็ได้แค่นี้ก็โหดแล้ว นอนบ้างนะมึง เฮ้ย ธุรกิจของเราตอนเนี้ย มันเป็นยังไงบ้างวะ
ไม่ค่อยดีบอส ปีโป้เรายอดขายต่ำมาก
แต่จ๊อกกะจุ๊บแม่งเดินกว่า เพราะว่าช่วง เด็กแม่งปิดเทอม
เป็ดเอ้ย เฮ้ย ไอโอเปียว หัวหน้าของกูขึ้น ไปตามกูหลังให้กูหน่อยดิ
ได้มายังไงวะชื่อนี้
สักครู่บอส
บอสเรียกกุหลาบเหรอคะ
ใช่แล้ว
บอสเป็นไรคะน่าเครียดๆนะคะ
ช่วงนี้ธุรกิจไม่ค่อยจะดี
แหมบอสไม่ต้องเครียดหรอกค่ะ ถ้าเครียดอย่างเงี้ยถ้างั้นไปขี่รถเล่นกันไหมคะ
ก็ดี มีแหละรถ
เนี่ยกุหลาบเห็นลูกน้องของบอสสองคนเนี้ยไปแต่งรถมาใหม่สวยเชียร์ค่ะ
จริงเหรอวะพวกเองสองคนไปทำรถมาเหรอวะ
แต่งอึบเลยบอส
ใช่บอส
ไปไหม
ต้องลองดูหน่อยละ
ไปกันนะนะนะ
ป่ะไปก็ดี
ได้เสีย
Riding through this world all alone. God takes your soul, you're on your own.
The crow flies straight.
ไอ้รถพวกเองแต่งอะไรกันบ้างวะ บอกให้ข้าฟังหน่อยดิ
นี่รถผมบอส ผมใส่หน้ากาก เปลี่ยนแฮนด์ใส่ตุ๊กตาแล้วก็กันล้มเพราะว่าผมขี่อ่อน
เจ๋งมาก แล้วเองอ่ะ
เปลี่ยนแฮนด์เปลี่ยนหน้ากากบอสเพราะผมขี่เก่งไม่ต้องใส่กันล้ม
จับแล้วเองไงเปียว
ยังไม่ได้แต่งบอสกำลังจะไปแต่งที่พาวเวอร์
จัดไปเลย
นี่มันรถอะไรอ่ะ ทำไมมันเหมือนกันแต่หน้าตาไม่เหมือนกันสักคัน
Softail Low Rider ไงหนุ่ม คันนี้ใส่หน้ากากไอแฮนด์
แล้วคันนี้อ่ะ
ใส่แฮนด์ใส่หน้ากาก
แล้วคันนี้อ่ะ
เดิม
มันสวยจริงๆทำไงถึงได้มาเนี่ย
ต้องไปแต่งที่ Power ดินม ไปปะ
ไป
พาไป
ได้ดิ
ขึ้นรถเลย
แล้วกู กู แล้วกูเมียกูก็ไปกับรุ่นน้องกู กูไม่มีรถกูไม่มีอะไรเลยเอากูมาทำไมกูเป็นบอสกูเป็นบอส
และนี่นะคะก็คือ Softail Low Rider นะคะ ที่เห็นทั้ง สาม คันนี้นะคะ standard เริ่มต้นที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ และชุดแต่งทั้งสองคันนี้ถ้าเกิดท่านใดสนใจนะคะ สามารถที่จะเข้ามาสอบถามเซลล์ด้านหลังของเรานะคะ ได้ที่ Power Station พระรามเก้าค่ะ
Till you die.
บอสมาไงเนี่ย
ถามได้แท็กซี่สิ แม่งทิ้งกูมีรถทุกคันเลยเหลือกู กูเป็นบอสทิ้งกูอีกเอากูมาฆ่าแท้ๆ เอากูมาทำไม เอามาทำไม